สวัสดีครับพี่น้อง แล้วก็สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเด้อทั้งไทยทั้งลาวและต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้วัน อังคาร ที่สี่เนาะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ อ่ากรุงเทพฟ้ามืดครึ้มคล้ายๆฝนสิตกพี่น้องรถก็ติดกัน แอดเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ ขนาดเวลานี้เวลาเก้าโมงแล้วพี่น้อง มื้อนี้พอมาล่าก็ อากาศมันร่มดีเนาะ มันบ่แดดก็เลย ไปส่งของ ไปรษณีย์ไทยเนาะนี่ ไปส่งของให้แม่ยาย ที่อุตรดิตถ์ก็ ให้ <laughs> อันนี้ ให้ เรียกว่าให้สาวไทยเป็นคนลาก ไปไปไป วันนี้ใช้พี่น้องเอ้ย ไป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 
แม่ไม่เคยมาแม่เดินจริงเดินทำ
<laughs> ไกลนะเนี่ย
พอมาแถวนี้ทุกครั้งพอบ้านเราก็ รู้สึกว่ามันดีนะพี่น้องแถวนี้ คือมัน เป็นบ้านเป็นเมืองดีอะนะมันเข้ามาในซอยแล้วแต่ว่ามันมี อพาร์ตเมนต์โรงแรมเนาะบริษัทต่างๆแถวนี้ถือว่าหลาย พอดีมื้อนี้มาส่งของไปรษณีย์เนาะไปอุตรดิตถ์ให้แม่ยายเสร็จแล้วก็ เดินไปเรื่อยจะไปดูกับเขา ไปดูฝรั่งนำ อันนี้แหละพี่น้องนี่เป็นตัวเมืองอีกเมืองหนึ่งก็ว่าได้นะเพราะว่าเขามาในซอย เอ่อพอมาในซอยแล้วมันเป็น มันในเมืองใหญ่เลยนะเป็นมีอพาร์ตเมนต์โรงแรม มีบริษัท ร้านค้า ต่างๆ นี่นี่เธอเธอ ลงรถไปก่อน อืม ไป นี่เอา อันนี้มันไกลไป เป็นซอกซอย เป็นรถเก่าๆนี่เยอะเลยเนาะรถเก่าๆมาทิ้งตัวนี้เยอะนี่ นี่ รถอุบัติเหตุรถเก่ารถไม่ได้ใช้นะเออ เออทำไม โอ้เป็นโกดัง ซ่อมรถละงวนเป็นจั่งใดเอออาจจะแม่นนี่รถเก่าหมดเลย อืม เป็นอู่นะอู่เก่า อู่เก่า ในตึกนี่กำลังสร้างนี่พี่น้องตัวนี้ นี่ก็มีขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่า อนาคตแถวนี้เนาะ เห็นบ่ ออฟฟิศพวกนี้ล่ะ อพาร์ตเมนต์หลายนี่ ใช่ อันนี้ก็เป็นบริษัท นี่เข้าไปข้างในก็เป็น โรงแรมหมดเลย นี่พอมาก็มา ฮอด ลาดพร้าวร้อยสามสิบ อะไรเธอ อ่าคน แถวนี้ ก็เดินนี่ก็มีรถตัดเล็กๆอำนวยความสะดวกทุกอย่างเข้าไปทำไมไม่เข้าหรอก นี่โรงแรมหรูระดับสามดาว ได้ได้ อ่า แวะโลตัสหน่อยๆมาพี่น้องไปดูของอาหารสดมีทุกอย่างเนาะ เห็นบ่นี่ อันนี้ก็เปิดใหม่แล้วหมดนี่ก็เปิดใหม่ เปิดใหม่เลย โรงแรม คนจีนอยู่หลายหลายแถวนี้ กลางค่ำกลางคืนเดินเนี่ยคนจีนฝรั่งเยอะมันเต็มแล้วท่าน บอนมีโรงแรมเนาะเธอ มีโรงแรมเยอะอืมมีโรงแรมนี่ โรงแรมนี่ ค่ำเพราะตอนกลางวันเหม็นไปเขาก็ออกไปเที่ยวไปไหนกันล่ะ กลางคืนโอ้ยมาเบิ่งได้นี่ จีนนี่ หลายหลายคัก คืออันดับหนึ่งบ่ว่าแต่ประเทศไทยหรือว่าประเทศใดก็แล้วแต่นะ นักท่องเที่ยวจีน จีนอาจจะอันดับหนึ่ง อืมอยู่ว่าแต่ประเทศไรประเทศใดเนาะ อันนี้โรงแรมนี่เต็มหมดแหละกลางค่ำกลางคืนเนี่ย รีโนเวทใหม่ก็พอมีเนาะ อันนี้มันออกได้หลายทางครับอันนี้มันออกรามคำแหงก็ได้ออกลาดพร้าวร้อยสามสิบก็ได้ กันปลาป้ายเนาะ เป็นผ่านอยู่นี่โรงแรมนี่รู้นี่ บิลเพสแมนชั่น มีห้องเช่ารายวันรายเดือนนี่ ฝรั่งมังค่าเขาเห็นอยู่นะ ร้านค้าร้านขายแถวนี้กลาง กลางเว็นเราเห็นก็อาจสิเหมือนเหมือนสิเงียบเหงาแหน่ได้ นี่เห็นฝรั่งนั่นกินข้าวเต็มอยู่คนต่างชาติทั้งนั้น กลางคืนนี่เต็มเลยนะกินข้าวแถวนี้ นี่อันนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์คือ รีโนเวทใหม่ ก็บ่เห็นว่ามีฝรั่งก็บางวันก็ยังบ่มีกันหลายอยู่ เฮ็ดใหม่วันนั้นแปลงเป็นโรงแรมหมดแล้วบ่นี่ เนาะ โรงแรมห้องพักหลายพี่น้องแถวนี้ มันออกได้อีกทางหนึ่ง สมานมิตรแมนชั่น นี่สยามมิตรแมนชั่น ห้องเช่ารายเดือนเท่านี้ก็แพง สี่พันขึ้นไป นี่รีโนเวทใหม่ อันนี้เข้ามาในซอย อันนี้ซอยร้อยสามสอง อันนี้เป็น เป็นซอยเล็กๆอันนี้เนาะเป็นชุมชน พอออกจากโรงแรมมาของนี้ก็ นะอยู่กัน พอห่างจากนี้มาแถวนี้สิบ่มีพวก หอพักพวกนั้นส่วนมากเป็น เคยเข้าไป ครั้งหนึ่งแล้วแถวนี้ นี่ ร้านชำออกไปนี่เข้าไปสู่ลาดพร้าวร้อยสามสิบสองเนาะพี่น้อง แต่ว่าไปถนนใหญ่คือเก่า โรงพยาบาลเวชธานีนะพี่น้องเนาะ
เห็น ไปเซเว่นแล้วเมื่อย
นั่น เอออันนี้เซเว่น ไอ้นี่ เปิดไมค์เนาะพี่น้องเนาะเข้าไปเมืองเซเว่นเปิดไมค์คนหลายอยู่บ่ มันก็พอๆกับเซเว่นแถวบ้านเรานั่นแหละ เปิดใหม่เนาะ มันก็บ่มีคนเข้าแบบตลอดเวลาคือกันนะ เงียบๆเหงาๆคือกัน เห็นไหม เนาะ เออ บ่มีคนเงียบๆเหงาๆเหมือนกัน